ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่พวกเรา Team Frigid นะฮะก็สำหรับครั้งนี้ครับก็มาอยู่ใน Vanguard ดีอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วง D-CP07 นั่นเองนะครับผมผู้ให้คำบรรยายครับผมฟิจิตฟูริดีครับผม
ครับแล้วผมฟิจินของหนึ่งสามครับ
ก็เป็นการเจอกันนะครับผมระหว่างทางฝั่งของโซเชียนะครับผมเป็นเลียนอนนะฮะเจอกับ เคเทอร์แซงชูรี่ครับไมเด็กอะไรครับหัวหน้าสามวันนี้
เด็กสุดรักสุดห่วงฮะเกมเกตครับผม
โอเคครับผม ก็จังหวะนี้ ไปก่อนไปหลังครับทางฝั่ง คุณ100ครับ เลียนอนจะได้ฝ่ายบุกก่อนนั่นเอง ก็เปลี่ยนมือกันไปครับหัวหน้าหน่วย3เปลี่ยนไป4ใบครับทางฝั่งคุณ100เปลี่ยนไป3ใบ ได้ข่าวว่าแกมเกนนี่ก็ได้รับของเสริมมาในระดับหนึ่งเลยถูกไหมครับผม
ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นหัวแรฮะ แต่ก็ทำให้เด็กมันเก่งขึ้นเยอะเลยฮะ
เติมของถูกนะฮะ
จริงครับของถูกๆเด็กมันเด็กมีอะไรก็ได้ฮะยัดๆลงไปเถอะ
รวม3อันใช้งานได้
จริงฮะ
นี่ครับและเปิดตัวเริ่มมาครับผม โรโรวาเข้า turn จั่วฮะ และ ทิ้งตัวของทีโอดอร์ครับ ride ครับแล้วทีโอดอร์ถูกทิ้งใน ride phase ครับผมลงช่องเรียมาเลยฮะ เลือกลงเลนล่างขวาแล้วผ่าน turn เลยฮะ
ครับเขา turn ทางฝั่งสีเหลืองฮะ จั่วแล้วทิ้งมือครับผมเป็นวาเตอร์จาวลินนะผม ตัวเริ่มจั่วครับ แล้วไปแค่นี้เลยฮะ8,000ที่ vanguard ขอ over แล้วไม่มีฮะผ่าน turn เลย
เข้าทางฝั่งคุณ100ครับ ทิ้งเกรด3ไปเลยครับแล้วก็เทคกราเซียครับโดนเล็กที่หน้าไลท์ทับนะผมขอลงช่องเรียฮะแล้ว boost ตีเลยครับผมกราเซียครับ boost van บวก 5,000 แล้วได้มา over trigger ฮะโอ้โห น่าเสียดายฮะทีโอดอร์ไม่อยู่แถวหน้าฮะ ช็อตนี้ ได้แค่เหมือนได้แค่เทคคีกับ จั่วเท่านั้นเองฮะ เทคไป2 damage ครับตบเป็นฮิวกับ normal ครับผมเรียงลำดับผิดไปนิดเดียวครับผ่านเลยฮะ
ครับกับเข้า turn ทางฝั่งสีเหลืองฮะ ทิ้งขี้ใบนึงครับผมแล้ว ride เป็นมาสดาครับผม skill จาวลินเปิดหัวกองครับ แล้วกด skill มาสดาครับผม retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบ retire อีกฝั่งหนึ่งใบครับแล้วบวกหนึ่งได้ฮะ น่าเสียดายที่เปิดเป็นฟอนไบเอลครับผมตัวเล่น สุดรักสุดห่วงของเกมเกมเองแต่ว่า แอบน่าเสียดายฮะหายไปแล้วหนึ่งใบ อาจจะไปแค่นี้หรือเอาเลนตัวมาตีก่อนครับผมหนึ่งตัว แล้วตกเป็นคีย์ครับ ช็อตนี้เป็นไดเข้าแต่มีสองไดฮะแล้วเช็คแรกเป็นคีย์เข้า trigger ครับผมเอ้ยขอโทษเป็น heal trigger ไฮแวนฮะ อีกได้สองเป็นคีย์เข้า trigger ผมโห โหด แล้วผ่าน turn แล้ว
โอ้โหแล้ว คีตก dam ไป3ใบครับคุณ100ครับ เรียกว่า trigger ตกไปแบบค่อนข้างไร้ประโยชน์เลยครับ เพราะ turn ที่แล้วก็ไม่ได้ขาดอะไรฮะต่อไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ฮะ และทิ้ง ride มาครับผม เรนอน skill ของเล็กทีน่าครับผม โดนเรนอน ride ทับครับ soul blast 1ครับเลือกเกรด1จาก drop 1ใบครับ call ลงช่อง rear แล้ว call เป็นตัวของซาเวียครับที่เพิ่งทิ้ง ride ไปครับมาใส่โทเค็นครับแพนโทเค็นข้างหลัง van เลย skill ของเรนอนครับ counter blast 1ฮะจั่วการ์ด1ใบครับ แล้ว call มาเป็น Resonance Dragon ครับผมตามมาด้วย Crit Assault ครับที่เลนซ้ายฮะ มาครับ combo 4 wave ของเรนอนฮะ vanguard หัวโจมตีครับ soul blast 1ฮะ ทิ้งมือ1ใบ และจับ boost ทั้งหมดนะฮะ บวก drive แล้วปล่อยเลย take มา drive แรกไม่มีอะไร drive 2 heal trigger ครับ heal ได้ครับ โยนพลังให้ Crit Assault อีก drive หนึ่ง critical trigger ครับโอ้โห heal คีมา heal คีกลับครับไม่โกงจริงฮะ โยนให้กับ Crit Assault เช่นกันฮะ แต่ตกมาครับมี heal ครับผลหน้าใน3ครับ ฟื้นฟูกลับมาอยู่ที่2 damage ฮะโอ้ฮิวลงถูกเส้นถูกจังหวะฮะ และ Crit Assault ครับโจมตีฮะ เมื่อตีบวกหมื่นด้วยครับผม เป็น 48,000 ครับ ที่ vanguard <coughs> ขออภัยฮะ เทคไปครับ Resonance Dragon ครับผม บวก 5,000 นี่ครับ 26,000 ฮะขอ 11,000 แล้วก็ skill ครับ counter blast 1ครับเข้า soul งัด Crit Assault ขึ้นมาครับขวดอีก 40,000 ฮะ ขอถึง 25,000 ฮะ และ take ไปเป็น heal trigger อีกแล้วครับโอ้โห dam แทบไม่ขยับเลยครับน่าจะ3แล้วผ่านเธอเลยฮะ
เรียกได้ว่าฮิวแล้วฮิวอีกครับผม ฮิวจนจะหมดได้กันละ แล้วฮิใบที่สามครับผม แล้วมาแล้วผมมังกรศักดิ์สิทธิ์ดาบสวรรค์นะผม เกมเกตฮะ แล้วกด van แล้วผมหนึ่งบ้านหนึ่งโซจั่วหนึ่งแล้วทำการ call การ์ดจากมือหนึ่งใบครับผมโอ้ลงเป็นฟอนไบโอฮะ บวกหมื่นตีจากหลังได้ครับผม แล้วลงแคบเรครับผม คาราบาหนึ่งโซบาหนึ่งครับเปิดสาม คอสองต่ำกว่าครับ ถ้าเป็น unit แต่ถ้าเป็นออเดอร์จะเอาขึ้นมือฮะ แล้วทำการสับ deck ซึ่งช็อตนี้แอบ ดูตัวเล่นนิดหน่อยครับผม ลงเลนไหนดีแล้วลงเลนแคบเรแล้วผมเป็นน้องแม่ชีครับเกรดสอง ตัวนี้ตัวใหม่ฮะจากบล็อกเจ็ดเป็นหัวแร ถือว่าเป็นใบที่เอามาช่วย boost เก่งๆครับแล้วลงเป็นเพคิวเลอร์ผม แล้วทำให้ บอร์ดนี้ฮะ บอร์ดตอนนี้ทุกตัวตี 23,000 ฮะ แล้วเอา van เอ้ยเราหลัง van ตีไปก่อนแล้วผม 23,000ตีใส่ van ครับได้การ15,000ทำการยัด soul ครับผมจั่วหนึ่งจาก skill เกมเกตฮะแล้ว skill ของฟอนไบเอลครับผม soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบครับ van บวกหนึ่งได้ฮะบวก10,000ด้วย แล้วช็อตนี้ครับผม skill ของน้องแม่ชีทำงานแล้วครับผมมีเกรด3ใน soul ฮะบวก5,000ได้ boost ครับผม แล้ว van ตี3ได้เช็คเป็นกระต่ายแคนวาร่าแล้วก็กระต่ายฮะ บอดบอดบอด บอดทีเธอฮะ แล้ว25,000ตีใส่ van ครับ อีกเลนหนึ่ง23,000ตกต่อก็ยังเข้าครับผม แล้ว23,000ตีใส่ van ครับ ตัวเกรด2ว่าถ้าโดน boost บวก5,000นะผม แล้วช็อตนี้กด Painkiller เลยฮะ soul sac จั่วผ่าน turn นะผม
<coughs> กลับเข้า turn คุณ100ครับเรนอนฮะ Persona ride มาครับผม จั่วหนึ่งฐานะ60,000นะฮะ แล้วเล่นเป็นออเดอร์นะผมความอาฆาตพยาบาททางน้ำตานะผม กินในส่วนของเทียวดอกับแพนโทเค็นไปฮะ จะได้จั่วหนึ่งหงาย dam แล้วก็ตัวออเดอร์จะเข้า soul ครับ ช่วยเติม soul ได้ดีครับ แล้ว skill ของเนนอนครับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งฮะ แล้วก็ call หนึ่งใบ call เป็น ตัวของ ไดอันทานะครับผม แล้ว skill ไดอันทาครับ counter blast หนึ่งฮะ เลือกเกรด3หรือต่ำกว่าครับ เลือกเป็นตัวของกราเซียมาที่หลัง van เลยฮะ ไดอันทานะครับผม เห็น rear guard เกรดหนึ่งแถวหลัง2ใบหรือมากกว่าครับบวก5,000แล้วเลสแนนดากอนที่เลนขวาเช่นเคยครับ van หัวโจมตีครับ soul blast หนึ่งฮะเลือก soul blast แป๊บหนึ่งฮะ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ รวมพลัง boost ฮะ และบวก drive ครับผม นี้ take เลยครับ drive แรกไม่มีอะไร drive สองไม่มีอะไรครับ แต่เป็น PG กับตัวของ แซงติจูดนะครับผม แล้วก็เป็น front trigger ครับ ทางฝั่งเคเทอร์เซนจูรี่ก็ตก front มาเหมือนกันนะฮะ อันนี้แท่งส้มหมดขออภัยฮะ ใครมีขายปล่อยได้นะครับผม รับกันตรงนี้เลยนะ แล้วก็คิดเอาซอครับ หัวโจมตีครับบวกอีก10,000ฮะ เป็น 48,000ฮะ เนื่องจาก drive front และ Persona ride ฮะบวกอีก20,000ไป นะตรงนี้เลือก take ครับ ไปเจาะที่5 dam ครับลิสแนนดากอนโจมตีครับบวก5,000ฮะ เรียกได้ว่า เช็ค front ก็ทำให้การ์ดยากขึ้นในระดับหนึ่งนะครับผม และได้มาเป็น PG ครับ แล้วก็ skill Resonance Dragon ครับ counter blast หนึ่งเข้า soul ไปเลยครับ ลุกคิดแอสซอมมาขวดอีกหนึ่งรอบครับ40,000ฮะ ได้การ์ดเสพมาครับผม แล้วก็ผ่านเธอเลย
ครับกับเข้า turn ทางฝั่งแกมเกตฮะ เข้า turn จั่วครับผม แล้ว Persona Ride ครับผม skill แกมเกตครับผมทำให้ Persona Ride turn นี้ลงด้านหลังด้วยครับผม ตีแรงเวอร์ๆ แล้วช็อตนี้ฮะพยายามหาบอร์ด ที่ดูดี แล้วลงเป็นกระต่ายก่อนนะผม เอาอะไรยัด soul ดีฮะ เอา Painkiller ยัด soul ครับผม หรือเปล่า <laughs> หรืออาจจะเอาตัวอื่น ขอดูก่อนนะครับผมยังไงก็อยากได้ตัว boost ดีๆมาสักตัวหนึ่งฮะซึ่งมีแค่ Painkiller ครับตอนนี้ เปิดสามมาไม่เจอครับผม แอบเหงาเล็กน้อย แล้วกด skill van แล้วผม1บาท1 soul ครับ จั่ว1แล้ว call ลงฮะเป็นฟอนไบเอลครับผมด้านหลัง บวก10,000ฮะ ตีจากหลังได้ ยังตามหาแม่ชีอยู่ครับผมถ้าอีกเลนหนึ่งเป็นแม่ชี แต่เอา Painkiller ยัดไปก่อนเปิด3ฮะ ไม่มีครับผม แหมถ้าเลนตัว promo เป็นแม่ชีนะฮะเรียกได้ว่าเลนนั้นแรงมากๆครับผม แต่ไม้มี สับเด็กฮะ แล้ว ยังไงต่อดีครับผมบอร์ดยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถามมือเล็กน้อยฮะ แล้วลง critical trigger ไปเลยครับผม ลงทับอีกทีนึงฮะ ตอนนี้เป็นน้องเกวนโดเลนนะครับผม ของใหม่ BT07 เหมือนกัน แต่เป็นแค่หัวแรฮะ แล้วเอาฟอนไบเอลตีไปก่อนนะผม 33,000 ตีใส่ Vanguard ได้ 20,000 กระเซ็บครับ กด skill van ยัด soul จั่วฮะแล้ว skill ของฟอนเบล soul blast 1ทิ้งมือฮะ ทำการ van บวก10,000บวกได้ครับผม 33,000 3ได้ตีใส่ van ครับ ได้เป็น PG ครับผมแล้วเช็คแรกเป็น over trigger ฮะ แล้วบอร์ดยังงี้ จั่วหนึ่งครับผม แล้วเป็นเพนคิลเลอร์กับ เกรด3ฮะ แล้วช็อตนี้เอาเกวนโดเลนตีไปก่อนครับผมช็อตนี้เกวนโดเลนตีครับผม turn นี้เพอร์ไลท์มาบวก5,000แล้วขอมือ2ใบฮะ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้ลืมวางแท่งพลังครับผมแล้วเช็คเป็น critical trigger ครับ อีกฝั่งปล่อยฮะ แล้วเป็นเกรด2แม่ชีครับผม dam แรกเป็น heal dam 2เป็นโอ้เป็น PG ครับผม
แดมแรกคีย์ครับแดม
เอาคีขอโทษฮะ <laughs> ขอโทษขอโทษไม่ฮิว
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ show match ในครั้งนี้ครับเรียกได้ว่าหัวหน้าในสามครับ ได้ข่าวของใหม่หัวอาเสริมประมาณนึงเลยครับ อธิบายมาเลยครับใบไหนน่าใช้อะไรยังไงบ้างครับผม
ครับก็ ของใหม่ที่มาในBT07 ครับผมก็ หลักๆเลยก็จะมีตัวที่ใส่สีแน่ๆก็คือมีตัวแม่ชีครับผมที่ B skill บอกว่าถ้าใน soul คุณมีเกรด3เนี่ยใน turn อ๋อในนอก turn ด้วยนะมันจะบวก5,000แล้วก็ได้ boost ด้วย ซึ่ง เป็นใบที่อยากได้มานานแล้วครับผมเพราะว่าตัว deck เนี่ย ค่อนข้างที่จะขาดตัว boost ไปพอสมควร ครับผมเพราะอย่างเมื่อก่อนก็ใส่แค่ตัว Painkiller หรืออย่างเก่งก็ไอตัว เกรด1ตีหมื่นเอ้ยตี18,000อะไรเงี้ยนะครับซึ่งส่วนใหญ่มันก็อยู่ไม่ถึงท้ายเกมฮะ แถมมีอย่างถ้าโดนเผาบอร์ดไปก็เหนื่อยพอสมควรครับผม ก็เลย มีตัวนี้ถือว่ามาแก้ได้ง่ายครับผมตี15,000ง่ายๆ boost ได้ด้วยนั่นเองครับ กับอีกตัวหนึ่งที่เป็น 3R ที่ deck อื่นจะไม่ใส่แต่ว่าผมรู้สึกว่า deck เนี้ยมันค่อนข้างดูดีครับผมกับตัวแคเบครับผมที่เป็น เกรด2 3R ที่มี skill ว่า counter blast 1 soul blast 1เปิด3ถ้า เราก็เลือกจากในนั้น1ใบโชว์ครับผมแล้วก็ถ้าใบที่โชว์เป็น เกรด2ต่ำกว่าที่เป็น unit ก็จะ call ลงช่อง rear guard แต่ถ้าไม่ใช่ unit ก็จะเอาขึ้นมือแทน กลายเป็นว่าเป็นใบที่เอาไว้สามารถที่จะหาออเดอร์มิโนวา <laughs> นั่นเองฮะ ถือว่าเก่งครับผมเอาไว้ เติมบอร์ดนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ตัว หัวแรใบสุดท้ายที่ใส่มาครับผมก็คือน้องเกวนโดเลนนั่นเองที่เป็นเกรด3ตัวตี18,000บอกว่าถ้าใน turn นี้คุณทำการ Persona Ride มันจะตอนตีจะบวก5,000แล้วก็ขอมือ2ใบ ซึ่งส่วนใหญ่ครับผมเลนข้างๆอ่ะมันจะแรงมากๆอยู่แล้วครับของแกมเกตใน turn เพอ ก็มีตัวนี้มาช่วยในการขอมือมากกว่าเดิมครับผม ซึ่งถ้าให้ PG เนี่ยก็ถือว่าได้มือละ3ใบแน่ๆนั่นเองครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับแกมเกตกับของใหม่ที่มาครับผม ทางคุณฟิวดีคิดเห็นยังไงกับ เลนอนบ้างครับผม
ครับสำหรับเลนอนก็เล่นเหมือนเดิมกับคลิปที่แล้วเลยครับผม ครับ ก็สำหรับ <laughs> ไม่ใช่หยอกหยอกหยอก <laughs> นะครับคือก็ list คล้ายๆเดิมนะครับผมแต่ว่าเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีในส่วนของเกรดหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้โชว์ในเกมที่แล้วนะครับผมเกมนี้จะได้เห็นในส่วนของทีโอดอร์นะครับผมเป็นใบ ทิ้ง ride ใน main phase นะครับผมถูกทิ้งจากบนมือในช่วง ride phase ขออภัยพูดผิดนิดนึงนะฮะสามารถ call ช่อง rear ได้ นะครับผมก็เรียกได้ว่า ช่วยเติมบอร์ดได้ดีนะครับผมทำให้แบบไม่เสียมือโดยเปล่าประโยชน์เลยนะครับ แต่ว่าต้องลุ้นขึ้นมือนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าขึ้นมือในช่วง ขึ้น 0 1 2 3 นี่ก็เรียกได้ว่า สบายฮะ อยู่ๆก็มีเกณฑ์หนึ่งมาเติมบอร์ดแบบฟรีๆฮะ เราก็สามารถที่จะใช้ทรัพยากรบนมือเนี่ยไป กับช่วงของ rear guard ที่อยู่แถวหน้าพอนะครับผม ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรเยอะนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณในส่วนของ Membership ไปด้วยนะครับผมที่ เป็นท่อน้ำเลี้ยงสนับสนุนพวกเราให้สามารถทำคลิปต่อไปได้นั่นเองนะครับผมก็ สำหรับท่านใดนะผมที่ไม่ได้เป็น Membership ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็สามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะผมในการกดไลค์นะครับผมหรือเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเป็นการดัน engage ให้กับพวกเรานะผมหรือจะเป็นการกด subscribe ก็ได้ครับผมเพราะว่ามันฟรีและทุกท่านสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลานั่นเองสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันข้างหน้ากราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมีreplay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน